สวัสดีค่ะ พบกับเหยื่อตกปลาแดกมันนะคะ วันนี้ค่ะเรามาตกปลาที่คลองบางปลากันค่ะ เราได้หมายตรงคลองหกนะคะ หน้าร้านต้นไม้ เขาขายต้นไม้ขายดอกไม้ค่ะ ไปไปไปดูได้สำหรับคนที่ชอบชอบต้นไม้นะ พอเราได้หมายค่ะ เราก็จัดเตรียมอุปกรณ์ค่ะ จัดเตรียมอุปกรณ์ของเราเนี่ยจัดเตรียมเสร็จลงคันเบ็ดเสร็จประมาณ สิบโมงแล้วเราก็ตกถึงบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ เบ็ดเราลงทั้งหมดจำนวน สี่ คัน วันนี้นะคะเราใช้ตะกร้อวิ่งเมนตัวเบ็ดชินุ ศูนย์จุดห้า ค่ะ วันนี้บรรยากาศบรรยากาศการตกปลานะคะ ก็คือว่า ปลาเนี่ยกินไม่จัด แต่ว่าก็กินไม่ได้ห่างตัว กินเรื่อยๆ ตกไม่เหงา เนี่ยค่ะ ไซส์ปลา ไซส์ปลาบางคลองบางปลาตอนนี้ไซส์สวยนะคะ ไซส์แดดเดียวก็ได้ เอาไปทอดก็ได้ เอาไปต้มก็ได้ นึ่งก็ได้ ไซส์กำลังกินค่ะ กำลังดีเลย และตลอดคลองบางปลาเนี่ยสามารถตกได้ตลอดทั้งคลองเลยนะคะ มีหมายเยอะ ไม่ต้องแย่งหมายกัน เพราะตอนนี้รู้สึกว่าคนนะคะจะแห่กันไปตกที่คลองส่งน้ำกัน แต่จริงๆคลองบางปลาตัวใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตได้เลยเนี่ย เราจะสลับกันวัด ปลากินเรื่อยๆ มีช่วงให้เราได้นั่งพักหายใจบ้าง บอกเลยค่ะ ช่วงนี้มาตก มาตกที่คลองบางปลา สนุก เนี่ยค่ะ หมายตรงคลองบางปลานะคะ มีต้นไม้เยอะ ร่มรื่นนะคะ ถ้าเกิดใครเอาครอบครัวมาเนี่ย สามารถปูเสื่อแล้วก็นั่ง นั่งทำอะไรทานได้เลย เนี่ยค่ะปลา จอดรถง่ายนะคะ จอดรถสะดวก เราสามารถจอดใกล้ๆกับที่เราตกปลาได้เลย อันนี้เราได้ไซโบนะคะ ไซส์ใหญ่ เนี่ยค่ะปลาไซส์กำลังดีเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะว่าผลงานวันนี้เราได้มากน้อยแค่ไหน
ผมสวัสดีครับ ส่งผลงานเหยื่อตกปลาแดกมันนะครับ วันนี้ตกคลองบางปลานะครับ ผมวันนี้มีผลงานครับ ไหลสวยๆเลยครับ
ผลงานที่เราได้นะคะ คือทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด หางค่ะ ไซส์ปลาสวย กำลังกินเลยค่ะ ยังไงนะคะ ฝากติดตามเหยื่อตกปลาแดกมัน อี พี หน้าด้วยนะคะ ว่าเราจะไปตกกันที่ไหนต่อ ขอบคุณค่ะ